วันนี้จะมาดูแอปโทรฟรีนะ แอปชื่อว่า tap4call Tap เลข 4 แล้วก็ CAL tap4call นะ ก็น่าจะมีทั้ง Android iOS มันเป็นแอปที่โทรผ่าน Voice over IP คือโทรผ่านเน็ต ไม่ได้โทรผ่านเครือข่าย ลงทะเบียนครั้งแรกมันจะให้ฟรีมา 0.39 เครดิต มาให้โทร0.38 เครดิต แต่เราสามารถกด get free credit ได้เรื่อยๆ คือเหมือนกับดูโฆษณาเขาหรือว่าทำตามคำสั่งเขาเนี่ย มันก็จะได้เครดิตอย่างเงี้ย เช่นว่าติดตั้งเกมก็จะได้เครดิตฟรี 66 ลงทะเบียนก็จะได้เครดิตฟรี 589 หรือไม่ก็ดูวิดีโอแล้วมันก็จะได้เครดิตฟรี คือพูดง่ายๆ คือไม่ต้องเติมตังค์หรอก แค่มากดดูโฆษณาเนี่ยก็โทรฟรีไม่มีหมดแล้ว ข้อดีของมันคือมันสามารถโทรตรงผ่านมือถือได้เลย โทรเข้ามือถือได้เลย ไม่ได้ผ่านอินเทอร์เน็ต สมมติเราจะโทรเนี่ยนะ เดี๋ยวเซ็นเซอร์เบอร์นิดนึง โอเค มันโทรตรงผ่านมือถือเลย เบอร์ที่โทรเข้าจะเป็นสุ่ม random เข้ามา อันนี้โทรเข้ามาเครื่องนี้นะ เนี่ย โทรเข้ามา เบอร์ตรงเนี้ยมันจะ random สังเกตนะ มันเป็น 9683 นะ ปฏิเสธไปก่อน มันโทรตรงเข้ามาเลยผ่านเครดิตฟรี หมดก็ไปกดดูโฆษณาแล้วก็มาเอาเครดิตใหม่ นะ โทรใหม่ โทรใหม่ นะ สังเกตดูนะ กดโทร เสียงอาจจะ delay นิดหน่อย แต่ว่าข้อดีของมันคือฟรี นะ โทรในเครือข่ายมือถือในประเทศไทยได้ เห็นไหมเนี่ย โทรมาจากเครื่องนี้ผ่านอินเทอร์เน็ต โทรฟรี อ่ะ ใช้แอปโทรไปหาเพื่อนกันสดๆเลยดูว่าจะเป็นยังไง นะ จากสมุดรายชื่อเรา มีอยู่ 39 เครดิตที่ทดลองใช้ อ้าวโทรศัพท์ปิดมือถือไปแล้ว อ๋อ เบอร์ที่โทรไปเนี่ย มันจะต้องเป็น มันกดพิมพ์ 02 ไม่ได้นะ มันต้องพิมพ์นำหน้าเป็น 66 นะ เดี๋ยวเราขอดูจากสมุดรายชื่อก่อน เห็นไหมมันเป็น 0 เราจะต้อง edit มันใหม่ ให้มันเป็น 66 ติดละ ฮัลโหล ไม่ติดบางทีมันเป็นเบอร์แปลกๆ เขาอาจจะไม่รับ ฮัลโหล ตาโจเหรอ ฮัลโหลเออเป็นไงบ้างไปงานศพยัง
ฮะ
ไปงานศพยัง
อะไรนะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ร้านเหรอ
ที่งาน
ฮะ
อยู่ที่งาน
อ๋ออยู่ที่งานแล้วเออเป็นไงบ้างวะหืม เครียดปะเนี่ย
ได้ยิน
เออไม่ได้ไปหาหลายวันนะ
เผาแล้วจะได้กลับแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วจะกลับแล้วใช่ไหม
อะไร
วัดน้อยตรงไหนเนี่ยวัดมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงจรัญ
ลูกเวียนใหญ่ไง
อ๋อตรงวงเวียนใหญ่อืม
เวียนใหญ่อะ ถนนเพชรเกษมอะ
อ๋อโอเคโอเค
สะพานลอยอันแรกอะ
อ๋อพอดีทดสอบ
กลับแล้ว
พอดีทดสอบแอปโทรฟรี
มากับ สองคน
อันเนี้ยมันใช้แอปโทรฟรีไงมันมีใช้แอปโทรฟรีเข้ามือถือไม่เสียตังค์
อะไรก็ดูฟรี
แต่อันนี้มันโทรเข้ามือถือตรงเลยไง มันโทรเข้ามือถือตรงเลยเนี่ยโทรเข้ามาเบอร์ตาศักดิ์ตรงเลยไม่ต้องเสียตังค์
เออ
เออมันดีกว่าไลน์ไหมล่ะก็ไม่ต้องติดตั้งแอป
การใช้ไลน์ก็ไม่เสียเก็บก็ไม่เสีย
อันนี้มันโทรศัพท์กระดูกหมาก็โทรเข้าได้นะโทรศัพท์แบบเป็นรุ่นอาม่าก็โทรเข้าได้ไม่ต้องติดแอปฮะ
เออ
มันโทรฟรี
ไง
ก็เราลองดูใช้ครั้งแรกเหมือนกันก็เลยมาลองดู
เออ
เออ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 เสียใจด้วยนะอย่าคิดมาก โอเคแค่นี้แหละ โอเคโทรเข้าดูเครดิตเครดิต เครดิตก็ยังเหลือ 0.39 เพราะมันโทรถูกมากเลยอ่ะเครดิตไม่ลดเลยมันตกนาทีประมาณ นะมันนาทีละบาทอ่ะนะ โทรฟรี